พามาทัวร์อู่ช่างยุทธกันสักหน่อยครับ มาดูความคืบหน้า กีก้าคันนี้มั่นใจว่าหลายคนกำลังรอดูอยู่ ก็จะเป็นพวก part หุ้มคาร์บอนนะครับ โอ้โห ประตูเปิดงี้เลยพี่ประตูนี้
ไอ้นี้จะต้องเปิดแบบธรรมดามันเคยแล้ว
เจ้าการกล้วยมาดูกันว่าถึงไหนแล้วคลิปอันนี้คืออะไรบันไดเหรอพี่
สะพานสะพานมันอยู่ให้มันจะซ่อนอยู่ข้างใน
อ๋อดันเข้า
ดันครับ
โอ้ โอ้พี่สวยมากเลย โอ้ สวยทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างใน
คือท้ายเหรอ
นี่คือท้าย เหล็กเกล็ดปลารอบคันเลย แสดงว่าเจ้าของเขาน่าจะชอบเหล็กเกล็ดปลามาก สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามา ทัวร์อู่ช่างยุทธกันสักหน่อยครับ มาดูความคืบหน้าทางรถทัวร์รถพี่ท็อปแท็บนะครับ แล้วก็รถลูกค้าของผมนู่นรถของพี่ออฟชัยภูมิ เอเจ็ดร้อยแปลงหน้านิวโพ แล้วก็วิกเตอร์สองหกนะครับ อ่า นี่ กีก้าคันนี้มั่นใจว่าหลายคนกำลังรอดูอยู่ เนี่ยครับ เป็น New กีก้านะครับ เป็นตัวแปดล้อช่วงล่างใหญ่ไทยญี่ปุ่นมาแล้วก็ใส่ช่วงล่างของ อีซูซุสามหก อันนี้ก็ต่อกระบะตกแต่งที่ช่างยุทธจบครบเซตเลยครับ วางแท่นของ อีซูซุสามหกศูนย์มาจากอู่ช่างกุ้ง เนี่ย บอกเลยว่าลำนี้เนี่ย สวยจริงครับ ซึ่งลำนี้เจ้าของเขาก็เอาไปใช้บรรทุกเครื่องจักรกลหนัก ซึ่งลำเนี้ยเจ้าของเขาก็ รู้สึกว่าจะไปตัดมาเอง เอามาทำมาใช้เองประมาณนั้นครับ เนี่ย ก็จะเป็นพวก part หุ้มคาร์บอนนะครับ น่าจะคาร์บอนเนาะ นะครับ เนี่ยบอกเลยว่าลำนี้สวยมาก แต่งเต็มมากครับ โอ้โห สุดยอด สิบสองล้อหัวเดียว นะครับ กีก้า ช่วงล่างใหญ่ น่าจะคันแรกในเมืองไทย นะ คันนี้เนี่ยน่าจะคันแรกเลย นี่คือรถของกะละแมแม่เกตใช่ไหมพี่
รถรถวิ่งสองแสนนะ
สองแสน
สองแสนสามปีก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ใช่ ก็ปีหนึ่งตีไปก็ไม่ถึงแสนโล คร่าวๆ อันนี้เอามาต่ออะไรพี่อันนี้
ตู้
ตู้
ตู้แห้ง
อ๋อตู้แห้งยาว
มีมีมีลิฟต์ท้ายด้วย
ลิฟต์ไทยด้วย
ครับ
โอ้ขึ้นลงของเหมาะเลยเนี่ย เอาไว้แบบขนขนมเขาคนติดข้างเขา
อ่า
ประมาณนั้นสีอะไรพี่
น่าจะน่าจะแดงเจ็ดเพชร
แดงเกต โหสุดแน่รอชม
เห็น เห็นเขาเกินๆไว้นะ
อืม
น่าจะแดงเจ็ดเพชร
ขอเกริ่นไว้ก่อน อันนี้เพิ่งเอามาใช่ไหมมองร่องรอยยังใหม่อยู่เลยนะ
อ่าเพิ่งเพิ่งเอามาจอดไม่ถึงอาทิตย์เลย
อืม อ๋ออันนี้ล้อยางเขามาขอบสิบเก้าแล้วนี่ โอ้โห ประตูเปิดงี้เลยพี่ประตูอันนี้
ไอ้นี้ต้องเปิดแบบธรรมดามันเคยแล้ว
<laughs> แล้วข้างหน้าครับ โอ้โห โอ้ล็อกแน่น อารมณ์เหมือนประตูบ้านเลยนะพี่นะ คือไม่ต้องกลัวเรื่องมันจะหลุดหรือไม่หลุดนี่ครับมีรางประคองไว้อย่างแน่นหนาทั้งบนล่าง
ไม่มี ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนพื้นที่เลยไม่ต้องเปิด
อืม
แค่สไลด์เข้าสไลด์ออกเลย
ใช่ เนี่ยคือไม่ต้องกลัวเลยครับเนี่ยโอ้โหเหมาะมากอะ
มีลูกล้อข้างบน
แตกใหม่ครับแตกใหม่ดีสำหรับวงการรถวัว นี่ครับ อีกก้าวหนึ่งของวงการรถวัว โอ้ลำนี้กระบะยาวเท่าไหร่พี่
เก้า เก้าเมตรเจ็ดสิบ
กลับไปเจ็ด อู้ อ๋อก็ยาวสุดตารางเลยที่คนส่งมาให้ประมาณนั้น
สุดสุดแคปปู
อืม สติไม่ตัดเลย
ไม่ตัด
ต่อไอ้พี่ไม่ต่อเหมือนกัน
ไม่ไม่ต่อไม่ปล่อยหมดเลย
โอ้ ช่วงเดิมญี่ปุ่น
ให้จะเก้าเมตรเก้าเมตรหน่อยๆอ่ะ
อ่า
เก้าเมตรหน่อยๆ
ประมาณเก้าไปเจ็ดเก้าไปห้าได้อยู่ประมาณนั้นภาษีญี่ปุ่น นี่เดี๋ยว วันนี้นะครับคลิปนี้พามาชมรถของ รถพี่ท็อปนะครับเจ้าก้านกล้วยมาดูกันว่าถึงไหนแล้วคลิปนี้เสียงดังหน่อยทุกคนพอดีบรรยากาศในอู่ครับปกติเนาะช่างทำงาน นี่กำลังเลย
นี่มันยังขึ้นลงได้อะ เลยต้องไม่หยุดอะ
อ่ะเอาลงก่อน
ลงมันก็นั่งครับตีเลย
อืม
เออต้องไม่หยุดนี่อันนี้มันมี
อันนี้คืออะไรบันไดเหรอพี่
สะพานสะพานนี้อยู่ที่มันจะซ่อนอยู่ข้างใน
อ๋อดันเข้า
ดันเข้า
อ๋อ
แล้วก็ดันออกให้มันเป็นท้ายลากนี้เลย
อ๋อ อ๋อเอาไม่ใช่ไฮดรอลิก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องต้องขึ้นสูงกว่านี้หน่อยให้มันจะพัดลากเพื่อถ้าแมคโครอ่ะมันแค่นี้มันขึ้นได้แล้วใช่ไหม
อ่า
แต่ถ้า เราจะไปวิ่งพวกหกล้อสิบล้อนะพวกนี้
อ๋อ
มันต้องชันชันกว่านี้หน่อยให้มันลากหน่อยแล้วผมจะขึ้นไปแล้วมันจะไม่ได้ติด
อืม อืม ไม่งั้นมันติด แล้วก็บอกพี่ใส่กี่ตัวก็บอกอ่ะ
สี่
สี่ตัว
สี่แล้วก็ดันในนี่สอง
อ่า
แล้วก็พยุงนี่สองตัว
อ๋อกระบอกดันอ๋ออันนี้คือไม่ได้ใช้คนเลื่อนแต่ว่าใช้กระบอกไฮดรอลิกดัน
นี่นะเขาบอกให้ให้รีบดัน
โอ้ นะครับโหกว้างให้ได้เลยอะ อ๋ออยู่ในนี้บันได
เดี๋ยวมันจะซ่อนอยู่ข้างในนี้แหละ
อืมเลื่อนไปข้างในอย่างนี้ โอ้ แล้วเวลาเอารถขึ้นลงนี่ก็ต้องเอาท้ายลงใช่ไหมพี่
ใช่ ตอนพอตอนเขาจะวิ่งนะเขาก็ยกขึ้นมาให้มันเสมอกับเป็นแบบพื้นเรียบตรงๆเลย
อ่า แล้วอันนี้ไอกระบอกไฮดรอลิกที่อยู่ตรงข้างหน้ากระบะไม่มีที่ว่าดันอ๋อ
ไม่มี เขาเขาไม่เขาไม่ยกล้อเขาจะให้บังคับตรงที่ตูดอ่ะ
อ่า อืม
สิบสองเมตร
อันนี้ อันนี้คือความยาวสุดตารางเลย
ใช่
แสดงว่าเท่ากับรถวัวถนน
เลยครับ เพราะความยาวน่าจะเฉลี่ยกันแล้วก็เท่ากับคันนี้แหละ
อ่า เพราะยาวเหมือนกันเลยอันนี้ก็สุดตารางเหมือนกันอันนี้ก็สุดเหมือนกันสุดทั้งคู่
สิบสองเมตร
สิบสองเมตร ตั้งแต่ท้ายรถยันหน้ากันชน
ไปถึงหน้าชนถึงท้ายเนี่ย
อ่า
สิบสองเมตร
สิบสองสิบสองเมตร แต่ว่าตัวโครงสร้างนี่พี่ใช้หนามากเลยนะ
ต้นหนา
หนาปักเลยอะโอ้โห ออกเลยว่าหนาจริง รางรอ เนี่ย เอสบีมสุดยอด
หนาอย่างนี้เราจงกลัวจะไม่ค่อยอยู่เลยต้องต้องต้องหาวิธีดามตรงแถวหูนี่
อ๋อ
ต้องต้องเพิ่มเขาอีกหน่อย
แล้วมีขาตั้งท้ายไหมพี่
นี่
อ๋อใส่ขาตั้งด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ต้องใส่แบบ เท้าเท้าช้างซุบลงมานี่ทำเนี่ย
อ๋อ
ช่วยช่วยมันหน่อย
อ๋อ เวลารถขึ้นลง
ใช่มันขึ้นปุ๊บมันหน้ามันได้ไม่ขยม
อืม
เราได้นั่งนั่งเอียง
อืม
ก็ขึ้นไปปุ๊บคือหน้ารถจะไม่มีรอยเลย
นะครับ ไว้ลอยอ่า
อ่าจะไม่มีเลย
ก็มีส่วนที่ลงน้ำหนักด้านหลังนะครับ ประมาณนั้น อ๋อ อันนี้สิบล้อแคะช่างน้อย อู่ช่างน้อย ที่กระบะเหล็ก กระบะลูกนี้ยาวเท่าไหร่เนี่ยพี่
ทีนี้หกหกหรือแปด
ผมไม่แปด กว้างอ่ะพี่
กว้างแค่สองเมตรห้า
สองไปห้าเข้าสิบล้อเลยนี่ เข้าสิบล้อใหญ่เลยนะครับ เพราะว่านี่เป็นสิบล้อเตี้ย ความกว้างอะไรเท่ากันหมดเลยเท่ากับสิบล้อใหญ่ นี่คือรถวัวคันที่เราดูเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือสีอะไรเนี่ยพี่
อันนี้ขาวมุกขาวมุกเหลือบม่วง
ขาวมุกเหลือบม่วง โอ้
สังเกตมันก็จะเหลือบเหลือบ
ใช่ ลำนี้เดี๋ยวต้องรอชมตอนเสร็จครับ บอกเลยว่าของแต่งแน่นๆ ลูกค้าคันนี้อยู่ที่ไหนพี่ จังหวัดอะไรเนี่ย
เออเขาอยู่ บ้านเขาอยู่ที่อะไรที่ที่เขาทำเนื้อกันเยอะๆ
ปทุม
เยอะเออคือปทุม
อ๋อ
จะมีทั้งซอยเลย
อืม
ที่ว่าทำเนื้อเนื้อขายอ่ะ
เหรอ
คือคลองคลองนั้นจะเป็นของเขาหมดเลย
โอ้ โอ้
พวกทำเนื้อ
อืม
ทำเนื้อแล้วก็ฆ่าสัตว์อะไรพวกเนี้ย
อ่า อ๋อ คือทำวง คือทำเกี่ยวกับ เนื้อวัว
แล้วทำนี้ทำ
ทั้งหมดเลย
ทำเนื้อทำหมดเลยแหละ เกี่ยวกับเกี่ยวกับตรงกระทะล้อนี่เป็นเมียหมด ใส่
ล้อมิเนียม
สิบสองใบหมดเลย
ใช้ขอบสิบเก้าเหมือนเดิมไหมพี่
ยี่สิบสอง
อ๋อสิบสอง
แล้วก็ใส่ยางสิบเอ็ดอาร์แต่แก้มเตี้ย
แคปเตี้ย อ๋อ
กันชนกันชนนี่ก็ทำชุดยกหมด
ยกด้วย
อันนี้ภายในทำไปแล้ว
โอ้โหภายในสวยด้วยอ่ะ
อันนี้ภายในทำแล้ว
นี่ครับโอ้โหสวยอะ หนังสีดำหุ้มเอ่อเดินได้สีแดง สวยมากสวยมาก แล้วหน้าอันนี้แปลงไงพี่
แป้งแป้ง
อ๋อแปลงหน้า อ่านี่ไง
แล้วเหลืองจะเรียบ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 น้ำเงินเรียบม่วง
อืมสวยมากพี่สีนี้
ดูดูลำนู้นนี่ว่าของแอดอ่ะ
โอเค
นะ
ตอนนี้
เดี๋ยวลำลำนี้น่าจะอาทิตย์หน้าได้ออกแล้ว
คลิปหน้าใช่ไหมพี่วันนี้ก็
อันนี้อันนี้อันนี้คือ
สิบเจ็ด
อันนี้ของเซียนนิว
ใครนะพี่
อันนี้ของเซียนนิวอ่ะ
โอ้โห
เซียนนิวการยาง
ยอดอ่ะ นี่คือรถของ พี่นิวยางยนต์นะครับตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนอะไรพี่ ประกอบของแต่งแล้ว
เดี๋ยวประกอบประกอบ เดี๋ยวเราจะไล่ประกอบของให้เราแล้ว
ประกอบ อ๋อเก็บตัวประกอบแล้วอันนี้ แต่ว่าสีสวยมากเลยนะพี่อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไร
อ่าอันนี้มันก็สีบอลน่ะแต่ว่ามันจะมันจะออกเลือบเขียว
อืม
เลือบเขียวเลือบเทาหน่อย
ใช่ ใช่ผมบอกว่ามันมันมันสวยมากอ่ะสีนี้พี่เคยทำมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่เคยเนาะ
คือ เจนิวเขาอยากได้ไม่เหมือนใคร
อ๋อ
เขาอยากได้ไม่เหมือนใคร
แล้วล้ออันนี้จะใช้ล้อของอะไรพี่ล้อล้ออะไรพี่
อันนี้เขาให้ผมใส่กระทะทุบไปก่อน
อ๋อ
โอกาสหน้าเขาน่าจะไปเปลี่ยนกระทะมีเนียม
อืม อ๋อใส่ชุดไปก่อน
ครับ
โอ้บอกเลยว่าลำนี้สุดต้องรอชม ชอบสีลำนี้มากพี่ สวยอะ
พูดอย่างนี้ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวจากหน้ามาแล้ว
นะ พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอ้ โอ้พี่สวยมากเลยแล้วสรุปว่ายางพี่ออฟตอแกเอายางหลังอะไรพี่
ดีก็โตนเอาเอาเอาลายหน้าดีกว่ามันจะสวยกว่า
ดีโต เอาดีโตน
ดีโตนแล้วข้างหน้าดีโตน
หน้าบิดโตนหลังดีโตน อ๋อคือแกไม่รอเนาะ
ก็เอาลายเอาลายหน้าให้เดี๋ยวของมันจะมาประมาณพฤหัสเดี๋ยวก็มาใส่
อ๋อพระหัสทีแรกแกเอาไอ้แกจะเอาเดตันใช่ไหมแต่แกไม่เอาแล้วเอาดีโตนแทน
โอ้ไอเดตันน่ะนะ
ใช่
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องย้ำเขาอีกที
อ๋อ ได้ได้
อย่างหน้าดิโตนแน่นอน
อืมบิดโตนแน่นอนกว่าข้างล่างข้างหน้าเนี่ย
อันนี้ภายในข้างในยังไง
โอ
นี่ประกอบเรียบร้อย
้ ข้างในสวยมาก โอ้ สวยทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างใน <laughs> นี่ครับ อ๋อพี่ลำนี้ใช่ไหมนี่เลยลำนี้เจ้าของเขาทำหาผมอยู่สวยมากอันนี้ มีคนอยากดูด้วย
นี่ นี่ดูท้ายเหรอ
นี่คือท้าย รับวันไหนพี่
วันศุกร์เนี้ย
วันศุกร์นี้
ศุกร์เนี้ยสองพันเลยละ
วันนี้วันอังคารอ๋อสองคันคู่นี้เลย
ใช่คู่นี้เลยวันศุกร์อ่ะ
อยากถ่ายคู่มากเลย แต่ว่าคนละเจ้าของกันใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อสติ๊กเกอร์เหมือนกัน ลำนี้สวยมาก เหล็กเกล็ดปลารอบคันเลย แสดงว่าเจ้าของเขาน่าจะชอบเหล็กเกล็ดปลามาก เจ้าของคันนี้เนี่ย
เขาทำห่างเขาเขาเขาเห็นรถทีวีพาร์ทเนี่ย
อ๋อรถทีบี
แล้วเขาชอบเลย
อ๋อแรงบันดาลใจนะฮะ
ทีนี้เราก็เจาะให้เราหมด อันนี้ประตูไทย
อันนี้ ประตูไทย
ประตูไทยเจาะเจาะประตู แต่งไฟเรียบร้อยอันนี้ภายในก็ เครื่องเสียงเรียบร้อย
เต็มคาราเมลเหมือนกัน โอ้
อันนี้พวกร้านร้านวีทีทำเป็นไฟอยู่แล้วนะ
อืม เดี๋ยวต้องรอชมตอนเสร็จ แต่บอกเลยว่าประตูอันนี้ ถ้าคนเห็นเผินๆนี่คิดว่าประตูนอก แต่ว่าความจริงเป็นงาน อันนี้คือของวิกเตอร์ที่ประตูเนี่ย
ที่เตะ
วิกเตอร์ แต่ว่าพี่จัดจัดการแปลงเองเจาะเองเลย
ใช่ อ่า
โหสุดยอดเลย
ก็ประตูเดิมเขาเนี่ย
อ่า โอ้โห แน่นอนจริง นะครับ คันนี้รู้สึกว่าเขาอยู่ที่ชลบุรีพี่ใช่ไหมเขาอยู่ชลบุรี วิ่งอะไรพี่วิ่งผักปะ
ใช่นี่ครับ
วิ่งผัก
เน้นเขา เขาดูดูเขาต่อรถเขาต่อไม่สูงนะ
อืม
เขาจะรถแถวแถวนู้นเขาจะต่อแบบห้องเตี้ย
อ่าห้องเตี้ย
รถรถทำเรือ
แล้วก็คือเขามีหลังคาด้วย
ติดโค้งเข้าไปทางสักปี
อืม
รถรถแถวนู้นโซนนู้นเขาจะไม่ต่อสูง
อืม
รถเตี้ยหมดหมดอันนี้ก็โหลดลงมาให้เขาเข้าไป
อ่า โอ้โห เนี่ย
สังเกตดูคันต้นเนี่ยจะสูงกว่าเยอะเลย
ใช่พี่ คันส้มนี่เขาวิ่งอะไรพี่
เขาวิ่งผลไม้เนี่ย
อ๋อผลไม้
เรื่องนี้
อันนี้ก็ยาวกว่าด้วยใช่ไหมพี่ คันนี้ยาวกว่า
เอาเลย
เอ้าเท่ากันเลย
ใช่ช่วงเท่ากัน S S L แปด J เหมือนกัน
อืม โอ้ ต่างกันประมาณกี่เซนนะพี่
ความสูงอะ
ใช่ครับ
สามสิบ
สามสิบเซนหนึ่งไม้บรรทัด ดูข้างล่างเหมือนจะไม่เยอะนะพี่
อืมสามสิบเซน
ข้างล่างเหมือนไม่เยอะข้างล่าง อันนี้มันค่อนข้างเตี้ยอยู่ ความสูงนี่คาร์ลบัวพี่ ใช่ไหม
ถูกรถเมียหน่อยเดียว
หน่อยเดียว แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความสูงสเปคเหมือนพวกสิบล้อใหญ่ปกติ
อันนี้น่าจะสูงอยู่สองเมตรสี่สองเมตรห้าปกติ อันนี้มันก็จะลงแค่ประมาณสักสองเมตรที่
อืม อืม ประมาณนี้
ยี่สิบต่างกว่ายี่สิบสามสิบ
อ่า
แต่ถ้าเราวัดตรงโค้งเข้าไปมันก็ใกล้เคียงกันนะ
อือฮึ
ทีก็โหลดลงมาหน่อย
อืม
เข้าบ้านยังไม่ได้
อ๋อบ้านเขาเตี้ยด้วย รู้สึกว่าเขาเขามีหกล้ออยู่แล้วด้วย หกล้อต่อไปพี่ไหม
เออ
อ๋อหกล้อก็ต่อไปพี่เหมือนกัน สีสีเดียวกันเลย
อืมน่าจะสี่บอลนี่แหละ
นะน่าใช่ แต่สวยจริงรอชมได้ นะครับรอชมได้เลยคันนี้บอกเลยว่าสุดแน่นอน ผมรับปากเจ้าของไว้แล้วฮะว่าจะมาถ่ายเดี๋ยวรอชมเลยครับรอรถเสร็จ นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยว รอชมนะครับรถเพียบแท็บ อ่ารถ เทรลเลอร์กีก้านะครับแล้วก็รถวัวคันนี้ โอ้หลายคันที่ว่าเด็ดๆนะ เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ